สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่เกม อาร์ โอ วี นะครับผมวันนี้ผมได้เล่นเป็นตัวของ Riktor ในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับผม ช่วงนี้ก็เล่นโรมมิ่งค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าอยากเก็บดาวนั่นเองนะครับ เพราะว่าโรมมิ่งเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทำจังหวะให้เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะผมก็เลยคิดว่า มันไม่ได้เป็นตำแหน่งที่แบกได้นะครับแต่ว่ามันเป็นตำแหน่งที่ทำให้เพื่อนเล่นง่ายได้เยอะที่สุดนะครับซึ่งถ้าเพื่อนเล่นง่ายแล้วโอกาสชนะของเรามันก็จะเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเกมนี้มันเล่นเป็นทีมนั่นเอง ช่วงต้นเกมนะครับเราก็นัวนัวนัวที่เลนกลางเหมือนเดิมนะครับตาม step ของ roaming patch นี้นะครับ ซึ่งจะนัวเลนกลางค่อนข้างบ่อยนั่นเองถ้าเราทำให้ mage เขาเจ็บได้เราก็จะสามารถเดินเกมได้ค่อนข้างง่ายนะ mage เราก็จะเดินง่ายด้วย ที่จังหวะนี้แวนต้องโดนผมงัดแล้วแหละแต่ผมงัดเกือบไม่โดน <laughs> ผมก็งัดออกมาอีกทีหนึ่งแต่โชคดีที่ทอนตามนะโชคดีมากเลย รอบนี้ทีมเขาเล่นแปลกๆนะทีมเขาไม่มีโรมมิ่งซึ่งเป็นแบบไฮยาเตะกับอ่าแวนมายืนคู่กันก็จะทำให้ผมเล่นง่ายเข้าไปอีกนะ โอเคงัดไฮยาเตะไปหนึ่งทีอุ้ยเชี่ยแล้วจะออกได้ไหมสะบัดไปหนึ่งทีแล้วก็สไลด์ออกมารอดนะครับ เฮ้ยเฉียดตายไปหนึ่งทีครับขออนุญาต warp กลับบ้านก่อนแล้วกัน โอเคกลับมาที่เลนเดิมนะนาคอสก็มาเคลียร์ creep carry ผมไปที่เรียบร้อย carry บอกกูโจรกูโจร แบ่ง creep ให้กูบ้างอะไรเงี้ยเออ แต่ก็เจอเราตัดเหมือนกันนะ <laughs> ปกติผมจะไม่ค่อยตัด creep carry นะถ้าผมเล่นโรมมิ่งอะไรเงี้ย โอเค รอบนี้เราน่าจะได้มังกรแบบง่ายดายนะไม่น่าจะพลาดอะไร หลังจากนั้นเราก็ไปดักที่เลนกลางต่อนะครับโอ้โหต้องเนี่ยต้อง assassin สามตัวแบบนี้ต้องได้ kill แล้วแหละแต่ว่าลิเลียน่าจะรอดไปได้ไหมรอดไปได้ ไม่เป็นไรลิเลียน่าเจ็บจัดผมน่าจะขึ้นไปเติมบนอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่า carry เขาสองอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันไม่มีใครป้องกันก็จะทำให้ทีมเราสามารถล้วงได้ง่ายนะโอเคเหมือนคิกซี่เขาจะเดินไปเปิดนะดูดิโอ้ ปึ๊บยกไป แต่ว่าผมก็เติมอยู่นะโอเคคิกซี่ตายแต่ว่าทีมเราก็ได้ไฮยาเตะกับแวนอยู่แล้วโอเคสวยสวยสวย เป็นการเสียสละที่ดีมากเลยคิกซี่เพื่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
น่าจะได้ป้อมนะถ้าไม่มีคนมากันจังหวะนี้โอเคแต่คลิปหมดนะลิเลียนามากันเราก็พลาดกันนะอุ้ยอุ้ยลิเลียนาอุ้ยลิเลียนาตัวนี้เอาจัดนะไล่ผมจัดเลยอะโอเคงั้นไม่อยากให้ผมกลับขอไปรับคลิปกลางก่อนละกัน อุ้ยอุ้ยไฮยาเตะ
เพื่อจะได้
ตัดเลือดคลิปกลางไปก่อนละกัน
จำที่เลวร้าย
รู้สึกว่าเกมนี้ผมเห็นแก่ตัวมากเลยว่ะอุ้ยนี่ไงของงัดไปหน่อย ลิเลียนาปาบอลเสียเรานะจังหวะนี้เลือดเราโลละก็ต้องกลับบ้านแล้วแหละ หลังจากที่กลับบ้านมานะผมก็มาเติมเลนบนเหมือนเดิมนะเพื่อให้ carry เราเล่นง่าย แถมทอนเป็นตัวที่ late game แบบ late จัดๆเลยด้วยสไลด์เข้าไปจังหวะนี้ เอ๊ะหน้าสวนมาเฮ้ยทีมเขาไม่กลัวเลยว่าผมโดนลุมอยู่ สองหนึ่ง แต่ว่าผมถอยออกมาได้แล้วเพื่อนมารับอย่างสวยจังหวะนี้แต่เสียทอนไปนะโอ้โหโอเคก็ยังดีเลือดน้อยๆแบบนี้ผมก็คงต้องกลับบ้านแล้วแหละ
ล้วนขึ้นอยู่กับ
มารอบนี้มาเติมที่เลนกลางบ้างเจอกับลิงกับแพนด้านะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแพนด้าก็ใส่สุดผมก็ต้องเติมด้วยโอ้ท้อว่ะแพนด้าจะรอดไหมเนี่ยเฮ้ยแพนด้าสไลด์ไปฝั่งนู้นผมก็ต้องช่วยแล้วแหละ วันนี้สะบัดออกไปได้แต่ผมกลายเป็นผมโดนลุมผมออกมาได้ครับผมมีท่าสะบัดก็ทำให้เราสามารถรอดออกมาได้อย่างง่ายดายนะ ง่ายก็แย่และเลือดเกือบหมดหลอด <laughs> ตอนนี้ผมจะทิ่มเข้าไปนะจังหวะทีมเขามีทั้งลิงมีทั้งไอ้นี่ทิ่มขอญาตทิ่มขอญาตทิ่มสามหนึ่งก็ไม่หวั่นโอเคแต่เราเสียทอนไปนะ เหมือนแวนเขาไม่ตีผมแต่เขาแวนเขาไปตีทอนนะอุ้ยฮายาเตะตามมา ของงัดสวนหน่อยคิกซี่ยกเปล่าคิกซี่ยกจังหวะนี้งัดไป last shot ได้อย่างสวยงามโอ้โหชิวโอ้โหผมลาดได้บ่อยจัดเลยอะเกมเนี้ยพอมาเติมเลนกลางนะครับผมก็ต้องยึดพุ่ม L ให้ mage เล่นง่ายแต่ว่าเจอกับลิงผมก็ ulti ใส่เลยโอ้โหแต่โดนแวนไคฟรีนะผมก็ต้องถอยออกมาก่อนแล้วกันแถมมี skill ตามด้วยแหละ ระหว่างที่รอนะผมก็เคลียร์ creep เคลียร์อะไรช่วยเพื่อนแล้วก็พาเพื่อนเดินนะยึดยึดพุ่มเช็คพุ่มให้เพื่อนเยอะๆหน่อยนะ เราเล่นลิกเตอร์เราก็ต้องเป็นคนที่ครองพุ่มให้ได้นะไม่งั้นก็เสียเปรียบฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่า ลิกเตอร์มัน มันอ่า อุ้ยเชียละ <laughs> ยังพูดไม่ทันเสร็จเลยบวกกันนัวเนียจัดเลย โอเคขอเลือดเพื่อนขอเลือดโอเคสวยสวย ยึดพุ่มเหมือนเดิมนะเหมือนทีมเราอยากได้กลางมากๆทอนก็มาอยู่กลางคิกซี่ก็มาอยู่กลางถ้าผมมี flicker เนี่ยผม flick งัดแล้วลิงมาเปิดตาก่อนละกันสวยลิงไม่กล้าเข้าเลยนะเมื่อกี้คิกซี่เรายืนแหลมอ่ะ โอเคมารับเลนบนทอนก็วิ่งตามผมอยู่นะ รอเขาหน่อยเออให้เขาเคลียร์ creep ก่อนเดี๋ยวเขาจน เราต้องพึ่งเขาเยอะๆนะในช่วง late game เพราะว่าทีมเขามี carry ถึงสองคนทีมเรามี carry แค่ตัวเดียวนะ โอเคเปิด ulti ไล่ไปนะจังหวะนี้เราก็เข้าให้สุดเลยนะเพราะว่าคิกซี่เปิด ulti แล้ว โอเคเวเลสจะเล่นผมนะผมก็กดงัดไปหนึ่งทีแต่งัดไม่โดนก็สไลด์ออกมาได้อยู่ น่าจะรอดนะโอเค สวยนาคอสเข้าไปเติมน่าจะได้ kill ปะได้ kill ไม่ได้ หลังจากนั้นก็กลับมาเติมอีกฮายาเตะจากใคร carry เราแต่ผมก็เก็บมาได้นะ carry ก็ตาย ถึงจะกันป้อมไม่ได้แต่ว่าเราก็ได้ carry เขาอยู่ก็คุ้มอยู่มั้งโรมมิ่งได้ carry แลกกับ carry มาดักตรงกลางดีกว่าแวนห้าวเดินมากลางน้ำแบบนี้ก็ต้องเจองัดโอ้โหแวนเขาเสีย flicker ไปเลยนะ แต่ แต่แวนเขาเอาสุดนะจะมาไคผมต่อด้วย แต่ว่าผมก็กลับไปยึดเหมือนเดิมนะไม่กลัว มาเทาะมาเทาะถ้าผมมี ulti ผมก็สู้แวนได้อะเอาจริง
Your team has destroyed a tower.
โอเคลงไปเติมเลนล่างบ้างนะดักดักเลนล่างบ้าง รอบนี้เหมือนแพนด้าก็จะมาผมก็เคลียร์ creep ไปนิดหน่อยเพราะว่าผมเองก็อยากรวยบ้างนะเพราะเราก็จะแบกเอาง่ายๆผมจะแบกเพราะสกอร์ผมค่อนข้างดีเลย วิลิงแวบมาเห็นอยู่พุ่มข้างบน ลิงเข้าคลิกจังหวะนี้แพนด้าย่ำกระหม่อมไปแล้วผมก็ ulti เก็บมาได้ อุ้ยโคตรชิวอะไหวชิวจัดเลย สองหนึ่งอุ้ยจังหวะนี้แวนยังไงเออผมโดนไคฟรีผมต้องออกกันได้ วิ่งหนีออกมาได้นะโอ้โห skill สองเราถ้าเป็นสมัยก่อนก็คือเป็นอมตะนะมันดีกว่าตอนนี้เยอะ แต่ตอนนี้ก็เล่นได้แหละมัน มันก็พลิกแพลงได้หลายสถานการณ์ ลิงจะเข้าไหมลิงจะเข้าไหมลิเลียน่าพุ่งเข้ามาผมก็ต้องเข้าแล้วแหละจังหวะนี้เป็นดาบน้ำแต่สไลด์ไม่ถึง หูลิเลียน่าเสีย flick ไป แบนไคเพื่อนเราฟรีแบบนี้ผมต้องยกช่วยแล้วแหละโอ้โห แต่รู้สึกเหมือนลิงขิดขืนนะเมื่อกี้เรารอดมาได้นะ เพื่อนเราก็รอดโอ้โห อ้าวแต่ carry เราตุยว่ะ มาวิเวเวเลสเข้ามาเช็คคุ้มอย่างนี้ก็เจอหงงัดสวนเข้าไปเลย ล่วงล่วงล่วงไม่รอดเพื่อน เปลี่ยนพุ่ม warp แล้วกัน <laughs> เมื่อกี้เวเลสเขาเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเดินมุดพุ่มมาเฉยเลย อุ้ยสวยเพื่อนเราเล่นได้สบายแล้วจังหวะนี้กลายเป็นเกมนำแบบ ชิลชิล easy แล้ว ถ้าเราจะขึ้นบ้านก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะจังหวะนี้แต่ว่า เราก็มาเคลียร์ creep ด้านข้างก่อนนะ ซ้ายขวาจะได้แบบทำเลนได้เยอะๆเผื่อเอากลางไม่ได้ก็ขึ้นบนได้อะไรเงี้ย มาเคลียร์นกหน่อย แล้วก็เคลียร์ creep โอเค จริงๆเป็นหน้าที่นาคอสนะแต่ว่าเราหิว creep ไง <laughs> ผมก็หิว creep เป็นคนเราเล่นโรมมิ่งก็หิว creep เป็นเหมือนกันเนาะเออ โรมมิ่งก็ต้องการของอะไรเงี้ยขอสัก wave สอง wave ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคเดี๋ยวเราดักพุ่มนี้นะเหมือนแวนจะเห็น อุ้ย เรียน่าจะมาเช็คพุ่มแต่เจอกิกซี่ยกไปก่อนผมก็เลยงัดลิงที่อยู่ด้านข้างลิงตกใจมากเลยนะตี creep อยู่ดีๆโดนผมงัด อุ้ยแต่เราอยู่กลางวง carry จะรอดไหม carry รอดออกมาได้นะเราดักอยู่พุ่มเดิมนะทีมเขาต้องเห็นอยู่แล้วนะแต่ว่าทีมเขาต้องมีคนอยากมาเช็คอะแบบงัดเช็คปา skill เช็คอะไรเงี้ยอยู่แล้ว มารอดูรอดูเลย นี่นี่มาแล้วมาแล้วไม่มีใครแต่แพนด้าย่ำสวยเยสโคตรสวยอะ แต่วันนี้ผมไม่ได้ kill เลยว่ะโอ้โหขอสัก kill ไม่ได้หรอเพื่อนแต่ว่าสวยอยู่นะ โอ้ทีมเรา fight โหดมากเลยโดยเฉพาะแพนด้านะย่ำกระหม่อมสวยมากเลย หลายช็อตละ เราก็ยืนขู่ไปนะ น่าจะจบบ้านได้เลยนะ ทีมเขาตายถึงสามแถมตัวกันบ้านก็ไม่มีนะ ทีมเขาเหลือลิงกับลิเลน่าที่เป็นแบบตัว skill ตัว poke อะไรเงี้ย มันไม่มี skill เคลียร์ creep เยอะนะ ยิ่งเราเป็น god ด้วย โอ้โหลิเลน่าตายไปแบบ ตายหายไปแบบบึ๊บเดียวเลยอะลิงไม่สู้เลยอะอยู่บ้านดีกว่าลิงบอก โอเคเกมนี้ก็สามารถชนะไปได้นะ สกอร์ก็ประมาณนี้ damage ก็ประมาณนี้